สวัสดีค่ะเด็กๆ คลิปนี้นะคะครูดาจะมาแนะนำใบงานนะคะ หน่วยวันปีใหม่นะคะ วันปีใหม่นะคะ ก็มีใบงานนะคะ นี่ค่ะ ระบายสีนะคะ ดูนะคะ ระบายสีภาพให้สวยงาม Happy New Year นะคะ สวัสดีปีใหม่ ก็จะมีเด็กๆนะคะ กับกล่องของขวัญ เด็กๆก็จะระบายสีนะคะ ผมใบหน้าเสื้อผ้ากล่องของขวัญนะคะ ตามนี้นะคะ ระบายให้สวยงามนะคะ ค่อยๆระบายนะคะ อย่าให้ออกนอกเส้นนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้ดาวเยอะๆเลย ใบงานที่2นะคะ จับคู่ภาพที่เหมือนกันนะคะ เป็นกล่องของขวัญนะคะ กล่องของขวัญในนี้เป็นกล่องของขวัญเหมือนกันนะคะ แต่ภาพมันจะมีไม่เหมือนกันนะคะ ดูให้เด็กๆหาภาพที่เหมือนกันและโยงภาพจับคู่นะคะ ใบงานต่อไปค่ะ ให้เด็กๆนะคะ วงกลมนะคะ วงกลมล้อมรอบภาพที่ใหญ่กว่านะคะ ภาพที่ใหญ่กว่า แล้วก็ระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ ภาพไหนใหญ่กว่ากันคะ เด็กๆดูเลยนะคะ แล้ววงกลมภาพนั้น พร้อมกับระบายสีนะคะ ใบงานนี้นะคะ ให้เด็กๆนะคะ วาดภาพตามจินตนาการ วาดภาพวันปีใหม่ตามจินตนาการ เด็กๆคิดว่าวันปีใหม่มีอะไรบ้างคะ ที่อยู่ในความคิดในจินตนาการของเด็กๆนะคะ เด็กๆก็วาดไปเลยค่ะ พร้อมทั้งระบายสีนะคะ วาดให้สวยงามนะคะ แล้วก็ระบายสีนะคะ เอาตามคิดของเด็กๆนะคะ วันปีใหม่มีอะไรบ้างเอ่ย เด็กๆก็วาดลงไปเลยนะคะ ใบงานต่อไปนะคะ เขียนตามรอยเส้นปะนะคะ ให้เด็กๆเขียนตัวอะไรคะ เด็กๆรู้ไหม ปอปาค่ะ ปอปานะคะ ให้เด็กๆเขียนตามรอยเส้นปะ ค่อยๆเขียนนะคะ ค่อยๆเขียนนะคะ ค่อยๆเขียนไปตามรอยนะคะ แล้วก็ระบายสีปลาให้คุณครูด้วยนะคะ ค่ะ แล้วก็ใบงานสุดท้ายนะคะ อันนี้เป็นใบงานเสริม ใบงานสุดท้ายนะคะ ใบงานสุดท้ายนะคะ เป็นใบงานศิลปะนะคะ เด็กๆเป็นใบงานศิลปะ แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่ง เป็นใบงานศิลปะนะคะ มีหลายรูปแบบด้วยกันนะคะ ให้เด็กๆระบายสีนะคะ ให้เด็กๆระบายสีรูปภาพนะคะ อันนี้เป็นรูปต้นคริสต์มาสนะคะ ต้นคริสต์มาส แล้วก็จะมีรูปซันตาคลอสนะคะ จะมีรูปซันตาคลอส ให้เด็กๆระบายสีนะคะ ระบายสี ระบายสีเสร็จแล้ว เอางี้ดีกว่า เดี๋ยวครูเอาใบจริงที่คุณครูทำให้ดูเลยดีกว่านะคะ ใบนี้เลยค่ะนะคะให้ซานตาคลอสกับของขวัญมากมายใช่ไหมคะให้เด็กๆระบายสีนะคะระบายสีซานตาคลอสนะคะ ระบายกล่องของขวัญระบายตรงนี้ด้วยเห็นเส้นๆนี้ไหมคะจากนั้นนะคะให้ตัดนะคะให้ผู้ปกครองช่วยด้วยนะคะตัดเป็นรูปซานตาคลอสพร้อมทั้ง ตัดกระดาษตามขีดนี้เลยนะคะนี่ของคุณครูระบายเสร็จแล้วแล้วเราก็จะตัดมาเป็นรูปนี้นะคะแล้วเราก็จะตัดมาเป็นรูปนี้มี2ใบใช่ไหมคะเราก็จะตัดจากนั้นนะคะให้ นำมาต่อกันนะคะด้วยการใช้กาวค่ะเด็กๆนะคะใช้กาวแท่งก็ได้นะคะหรือกาวน้ำก็ได้นะคะ มา เอากาวทาตรงนี้นะคะทาตรงปลายของ ใบงานนะคะที่เราตัดมาแล้วนะคะจากนั้นก็มาติดนะคะมาต่อกันแบบนี้นะคะมาต่อกันนะคะแล้วก็เอาอีกด้านหนึ่งมาต่อกัน เหมือนกันทำเป็นมงกุฎสวมหัวเลยนะคะ ภาพซานตาคลอสกับของขวัญมากมายนะคะ เราก็จะทาสองด้านนะคะแล้วก็มาติดกันแบบนี้นะคะมาติดกันแบบนี้นะคะให้เป็นมงกุฎสวมหัวเลยแล้วก็มาสวมหัวแบบนี้ค่ะ Happy Happy New Year We wish you a Merry Christmas We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year Good tidings to you wherever you go Good tidings for Christmas and a Happy New Year สวัสดีปีใหม่ค่ะเด็กๆนะคะมงกุฎของครูสวยไหมคะเด็กๆทำตามที่คุณครูบอกเลยนะคะแล้วก็เอามงกุฎสวมถ่ายรูปส่งคุณครูด้วยนะคะ ค่ะคลิปนี้แค่นี้นะคะคุณครูจะรอดูคลิปของเด็กๆที่จะส่งมาให้คุณครูดูนะคะส่งผลงานนะคะส่งภาพสวมหมวกนะคะและยิ้มแย้มแจ่มใสแบบนี้นะคะมาส่งคุณครูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะคุณครูรอดูผลงานของหนูอยู่นะคะ